อยู่อเมริกาเนาะ สมมุติว่ามื้อหนึ่งเขาได้ 150 เหรียญเนาะ คูณ 35 เนาะ ต่อวันเนาะ คูณ เขาทำงานอยู่ประมาณ 29 วันเนาะ ต่อเดือนก็สิตกเท่านี้เนาะ บัดนี้ต่อเดือน ถ้าทำงาน 5 เดือนเนี่ย
เดือนละ 150,000 นะ
เออ นั่นแหละ ทำงาน 5 เดือน
ถ้า 5 เดือน
เออ ก็ประมาณ 761,250 นี่คืออเมริกาเนาะ
คืออเมริกา
5 เดือน ทีนี้เดี๋ยวเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกับไทยแลนด์
บัดนี้ไทยแลนด์นะบัดนี้เนาะ ไทยแลนด์ก็จะเท่ากับ เริ่มจากตกประมาณวันละ ไทยแลนด์เราเนี่ย วันละ 419 บาทนะ คูณ 29 วัน เท่ากับเดือนละ 12,000 คูณ 5 เดือน นี่คือไทยแลนด์
ไทยแลนด์